ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยกับผม CommanderPanzer TH นะครับผมนะ วันนี้รถถังที่ผมจะมารีวิวมีชื่อว่า Lycan นั่นเองนะครับผมนะ ก็ Lycan ก็ถือว่าเป็นรถถังฮาโลวีนเนาะซีรีส์ฮาโลวีนของเกมนี้นะผมแล้วก็เป็นรถถังมโนนั่นเองนะครับผมนะสัญชาติ Wargaming นะครับผมนะ ก็เป็นรถถังคันหนึ่งที่อยู่ในเกมมายาวนานแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้ ได้จับ Lycan ใน ไอ ดี หลักนะครับผมนะ ก็ได้ได้จับมันได้เล่นมันอย่างเป็นทางการได้เล่นในไลฟ์คนดูแล้วก็คันนี้เป็นอย่างไรนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็เลยเอามารีวิวสักหน่อยละกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวคันไหนด้วยก็ได้คันไหนที่แบบยังไม่เคยรีวิวก็มารีวิวเลยกันละกันนะครับสำหรับเจ้า Lycan นะ มันมีความน่าสนใจยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม สำหรับเจ้า Lycan นะครับผมนะ มีกลไกที่พิเศษที่ชื่อว่าการป้องกันของมนุษย์หมาป่าครับผมนะ อันนี้อ่านตามเทคเลยแต่เอาจริงถ้าย่อถ้ากดทิ้งไปเลยก็ภาษาชาวบ้านเลยนะ มันก็คือ ชิ้นส่วนภายใน ชิ้นส่วนภายในก็คือเครื่องยนต์รางกระสุนอะไรทั้งหลายอะที่มันเป็นแบบเครื่องในอะพูดง่ายคือเครื่องเครื่องในในรถถังอะจะไม่โดนความเสียหายร้ายแรงพูดง่ายคือมันไม่แดงนั่นเองนะเราจะไม่ไฟไหม้นะไม่อะไรสักอย่างอะไรไม่รางกระสุนระเบิดนะครับผมนะ อ่ะอันนี้คือบอกว่ามันพูดง่ายคือมันจะไม่รางระเบิดไม่ไฟไหม้นั่นเองนะครับผมนะ คือบอกว่ากันเอาไว้ก่อนนะกันไว้ก่อนไม่ไม่อันตรายนะผมนะเออแบบปกติคันอื่นโดนโดนยิงเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์อาจจะไฟไหม้ได้โดนรางกระสุนก็คือตัวระเบิดไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าคันนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะแต่ยังเหลืองได้อยู่นะเครื่องยนต์ยังเหลืองได้รางกระสุนยังเหลืองได้นะแต่ไม่แดงเฉยๆแค่นี้เองนะ ก็ยกเว้น ยกเว้นในโหมดหัวหน้าใหญ่นะเออโหมดหัวหน้าใหญ่นี่ถือเป็นข้อยกเว้นนะคือบอกว่าไฟไหม้และรางกระสุนระเบิดยังเกิดขึ้นได้อยู่นะถ้าโดนหัวหน้าใหญ่ยิงนะเนี่ยมันคือโหมดนี้โหมดนี้เนี่ยอยู่พอดีเลยเนี่ยมันคือโหมดนี้นะ คุณโดนโดนไอหัวหน้าโดนบอสในหัวหน้าใหญ่ยิงนะคุณยังรางระเบิดได้อยู่นะเออยกเว้นโหมดนี้นะถ้าโหมดโหมดอื่นก็คือปกตินะผมยังสามารถแบบว่าทนมือทนตีนได้นะ ถือถามว่าเป็นกลไกที่แบบว่าดีขนาดนั้นไหมก็ เขาเรียกว่านะก็ถือว่าดีแล้วกันนะอาจเขาเรียกมันปกติเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่ว่ามีไว้ก็ดีนะ อ่ะมา stat กันหน่อยแล้วกันนะครับก็ความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยเกราะตัวถัง หนึ่งร้อยสิบห้า แปดสิบ หกสิบ ป้อมปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ หกสิบ นะผมตามลำดับนะ อ่านี่ก็ข้ามไป มาดูปืนครับผมนะปืนปืนชื่อว่า Reaper นะครับผมนะก็ แหมตั้งชื่อมโนด้วยเอาเป็นว่ามันคือปืนแบบ ไอ เอส ละกันเนาะปืนแบบหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะเออพวกนี้เป็นปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะก็ความเสียหายต่อนาที หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด หน่วยต่อนาทีเวลาบรรจุ สิบสามจุดห้าแปด วินะครับผมนะแล้วก็การเจาะเกราะนะครับผมนะ หนึ่งแปดเก้า สองสามหนึ่งหกเจ็ด นะความเสียหายเฉลี่ย สี่ร้อย สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสิบห้า ระยะระยะเวลาเล็ง ห้าจุดห้า วิการได้ศูนย์จุดศูนย์จุดสามห้าสี่ครับผมนะมุมการหันปืน หันขึ้น ยี่สิบ หันลง สิบ นะครับผมนะ ความเร็วสุด สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เดินหน้าถอยหลัง สิบห้า ความเร็วเฉลี่ย สามสิบ นะครับผม ก็ นี่คือ stat โดยประมาณของ Lycan นะผมนะยุทธปัจจัยนะ อันนี้มาพูดซะหน่อยเลยกันนะ ไม่มีอะไรพิเศษนะผมนะ เป็น item แบบปกติเลยนะ ยุทธภัณฑ์ก็เป็นแบบปกติเลยนะ กระสุนก็เป็นกระสุน เอ พี นะผมเจาะเกราะเจาะเกราะผสมแบบแข็ง เอ พี ซี อาร์ ระเบิดแรงสูง เอช อี นะผมนะ ก็คือกระสุนแบบ basic ทั่วไปเลย อุปกรณ์ผมใส่ตามนี้นะ อุปกรณ์ก็ basic ทั่วไปนะไม่มีอะไรพิเศษนะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกราะหน่อยแล้วกันนะสำหรับเจ้า Lycan นะครับผมนะ อ่ะ อันนี้คือเกราะของ Lycan นะครับผมนะ ก็ แน่นอนว่าเป็นเกราะที่ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะ ก็มีมีจุดให้ยิงเนี่ยนะคือไอ้ตรงใต้ท้องหนาหกห้านะที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงนะ แล้วก็มี plate armor ด้านข้างด้วยนะ เออมีไว้สิบมิลนะ มีไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะแบบมีไว้พอมีนะผมนะ อ่ะเกราะก็ถือว่า อ่ะไม่ได้หนาอะไรมากมาย ไม่ต้องดูเกราะข้างมากนะ ก็ หลักๆก็นี่มี space armor ตรงป้อมด้วยนะ อ่า ถ้าไม่มีก็เกราะป้อมร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งสี่ห้าก็ถือว่าเป็นเกราะที่ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะ เหมือนแบบว่าทำไว้เล่นเนินซะมากกว่านะอ่ะเดี๋ยวส่องเกราะดูแล้วกันว่ามันประมาณไหนนะ อันนี้ก็จะไปเร็วๆนิดนึงนะ อ่า นี่คือเกราะโดยประมาณของ Lycan นะผมนะ ก็สังเกตว่าไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับผมนะ มีจุดให้ยิงอยู่เนี่ย ป้อมก็ยิงได้ ตรงนี้ก็ยิงได้ แก้ไอ้ตรงใต้แกนไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ตรงใต้ป้อมนี่คือถือว่ายิงได้เหมือนกันนะ ถ้าปืนเจาะเยอะพออ่ะเนี่ยถ้าเจาะเยอะพอคุณจะเห็นว่ามันอ่ะเนี่ยมีจุดยิงเยอะมากเลย ยิงตรง ช่องมองตรงตัวถังได้ ยิงตรงป้อมได้ ตรงนี้ได้ ตรงปืนได้นะผมนะ เกาะก็เป็นเกาะแบบเหลี่ยมๆนะ สามเหลี่ยมนะ ผมเรียกว่าเกาะสามเหลี่ยมนะ ก็เหมือนพวก ไอ เอส นะเนาะ เกือบถ้าหันหันซ้ายหันขวาเยอะไปก็โดนยิงที่ตัวถังได้เหมือนกันนะ เอาไปทำมุมได้ไหมก็ถ้าอีกฝั่งกดลูก เอ พี ก็ถือว่าใช้ได้นะ เออ ถือว่าพอได้นะไปทำมุมนะ แต่ต้องระวังโดนยิงช่องมองนะผมนะ เออ จริงมันไม่ใช่ช่องมองหรอก แต่มันเป็นเหลี่ยมของเกาะนะ เนี่ย ถือว่าไม่ได้หนาอะไรมากมายนะผมนะ ก็ ถ้าโดนลูกท้องก็พุนอยู่ เป็นรถถังเป็นรถถังแบบว่าที่ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะ ส่วนถ้าเอาไปเล่นเนินก็ ถือว่าไม่ได้แข็งอะไรมากมายเช่นกันนะ มีจุดให้ยิงได้เหมือนกันนะ ถ้ากดลูกธรรมดานะ ถ้าไม่ใส่เพิ่มเจาะก็อาจจะแข็งขึ้นนิดนึง ถ้าใส่เพิ่มเจาะก็เห็นอยู่ว่ายิงได้นะ ตรงปืนก็ยิงได้นะ คือแบบ นี่ขนาดรถคันเดียวกันนะ ถ้าเป็นพวกยานพิฆาตก็ไม่ต้องถามนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ อ่ะ ให้ดูเกาะแล้วกันว่าไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนะ เออ หลักๆก็รถถังหนักรถถังหนักคันหนึ่งที่ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะ แต่ว่าเหมือนแบบ แบบเป็น stat ที่แบบก็พอเด้งได้ ต้องบอกงี้พอไว้เด้งได้นะ เออ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะ อ่ะ ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์กันหน่อยแล้วกันนะครับ พาดูไฮไลท์หน่อยแล้วกัน นึงนะมันอาจจะเข้าๆออกนิดนึงก็ อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมน่าจะวันนี้น่าจะให้ดูสักไฮไลท์หนึ่งก็พอนะเออเพราะว่า ถ้าให้พูดตรงๆแล้วคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีเขาอะไรนะ ไม่ใช่รถไม่ใช่รถถังที่แบบว่าก็ แบบธรรมดาธรรมดาคันหนึ่งถ้าเอาจริงนะผมรู้สึกว่าพอจับไปจับมาแล้วผมก็รู้สึกว่าคันนี้มันแบบ แบบ mechanic mechanic มันมันไม่พิเศษอะไรขนาดนั้นด้วยต้องบอกงี้ถือเป็นรถถังที่แบบว่า รถถังฮาโลวีนคันหนึ่งที่ธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะเออบอกว่าถ้าถ้ามองในความเป็นธีมฮาโลวีนอ่ะ ก็ ถือปกติพวกรถฮาโลวีนเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนมีความพิเศษของมันเฉพาะทางของมันอ่ะแต่ว่าคันนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ได้มีความพิเศษขนาดนั้นแบบตัวระบบกลไกมันก็ดีอ่ะแต่แบบไม่ได้เห็นมันไม่ได้เป็นระบบที่แบบไม่ได้เห็นภาพชัดว่ามันเจ๋งยังไงอ่ะเออแบบ มันไม่ได้แบบอุ้ยเห็นเลยว่า เจ๋งมากนี่คือแบบมัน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 ไม่ได้ขนาดนั้นไงเออ แต่ก็แต่จะบอกว่าไม่ดีไหมก็ไม่ใช่นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะรถถังหนักที่ให้ปืนแบบ ไอ เอส มาผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือแบบ บอกว่าเวลายิงศัตรูมันจะข่มศัตรูได้ไงแบบด้วย damage ก้อนใหญ่อะไรอย่างนี้แล้วก็ ผสมกับการที่รถถังอันนี้มีมุมกดให้มาสิบเลยนะถือว่าเยอะมากนะสำหรับรถถังหนักอะรถถังหนักมุมกดสิบนี่ ก็ถือว่าเป็นคะแนนบวกบวกมากเลยสำหรับผมนะคือแบบผมค่อนข้างให้คะแนนกับรถถังหนักที่มุมกดเยอะนะเพราะว่าแบบมันทำให้เล่นได้อะไรนะมันทำให้แบบ พื้นที่การเล่นจังหวะการเล่นของเราเยอะมากนะผมนะต้องอย่างนี้เนี่ยคือแบบมันอาจจะโหลดนานนิดนึงนะตัว damage ต่อทีก็ถือว่าไม่นานมากนะไอ้ถือว่านานประมาณนึงเลยแต่ถ้าวัดกันนัดต่อนัดก็ถือว่าเป็นรถถังหนักที่ยิงแรงอ่ะเออต้องบอกอย่างนี้เพราะว่ารถหนักรถถังหนักที่ยิงแรงในระดับเจ็ดมันก็มีแต่พวกที่ พวก ไอ เอส หรือไม่ก็พวกรถฟ้าซะมากกว่านะคือแบบสายวิจัยไม่ค่อยมีตัวยิงแรงๆสักเท่าไหร่นะ อย่างแล้วดูดูแล้วเมื่อกี้คุณเห็นไหมใช่ว่าก่ออ่ะมันแบบก็ถือว่าบล็อกกระสุนได้ดีในระดับหนึ่งนะถ้ามีเนินนะต้องบอกอย่างนี้นะถ้ามีเนินแบบว่าให้แบบบล็อกกระสุนนะก็ถือว่า ก็ถือว่าพอบล็อกได้นะคืออย่างที่ผมบอกอะท้องมันอาจจะใหญ่ก็จริงแต่ถ้าบอกว่าถ้าสามารถแบบว่า แบบหาเนินได้แบบว่าถอยถอยปิดจุดอ่อนได้บ้างไหมคือแบบอย่าให้มันโผล่ทั้งหมดอะแบบว่าโผล่แต่ข้างบนเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกาะที่พอเด้งได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าไม่โดนยัดหัวนะเออต้องบอกอย่างนี้คันนี้มันแบบป้อมมันก็ไม่ได้หนาขนาดนะถ้าเจอคนยิงเป็นแบบที่ผมโชว์อะก็ พุนอยู่นะต้องบอกอย่างนี้พุนอยู่ เห็นไหมถ้าถ้าแบบเนี่ยมันก็มีบล็อกได้บ้างนะคือแบบมันไม่ได้แบบว่า คือมันก็โดนยิงยิงง่ายต้องบอกอย่างนี้ถ้าโดนยิงเป็นโดนโดนคนยิงจุดเป็นอ่ะก็ก็ถือว่ายิงง่ายแต่ว่าถ้ารีบยิงก็เด้งได้อยู่เออต้องบอกอย่างนี้มันไม่ได้แบบบางอะไรนะ เนี่ยกระสุนก็ถือว่า ไวในระดับหนึ่ง ไม่ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ช้านี่เนี่ยครับถ้า ถามว่าทำมุมได้ก็พอทำได้นะเนี่ยถ้าเจอ tier ต่ำกว่าก็ทำทำได้อยู่เออ คือถ้าเจอ tier ที่ต่ำกว่าเงี้ยผมก็ถือว่า ถือว่าเป็นรถตบเด็กระดับหนึ่งเลยเพราะว่าแบบ เกาะมันก็บล็อกกระสุนได้ดีไงแล้วก็บอกว่าปืนแล้วก็ข่มได้ไงเออใครเจอ damage ปืนแบบนี้ก็ไม่มีก็คงไม่กล้าโหดตรงๆอยู่แล้วนะ <coughs> เนี่ยเราสามารถแบบวิ่งแบบวิ่งแนบหน้าได้อะคือเกาะมันก็ถือว่าถือว่าแข็งระดับหนึ่งเอาไว้แนบหน้าศัตรูได้ เนี่ยสามารถสวงสะบัดได้อะไรอย่างนี้ เนี่ยแต่ก็ต้องระวังความโหลดนานนิดนึง เนี่ยมันก็ถือว่าแข็งระดับหนึ่งถ้าศัตรูรีบยิงนะเออต้องบอกศัตรูรีบยิงมันก็ถือว่าบล็อกกระสุนเนี่ยแต่แต่ถ้าถ้าโดนเลงดีๆก็เข้าอะไรอย่างนี้ เนี่ยคุณดูดิ damage สามพันเก้าแล้วบล็อกก็ด็อก damage สองพันหนึ่งเนี่ยมันก็บล็อกได้นะต้องอย่างนี้ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นนะเออถ้าถ้าเทียบกับหลายๆคันที่เป็นรถถังหนักอะมันมันเหมือนเป็นรถถังหนักไฮบริดอะต้องอย่างนี้ แบบว่ามีมีองค์ประกอบหลักๆที่ทำให้มันเก่งครบแต่ว่าไม่ได้สุดทาง ไม่ได้สุดทางเรื่องแบบว่าความเป็นความรถถังหนักขนาดนั้นนะเออแบบมันแค่ครบเครื่องซะมากกว่าไอ้ต้องบอกอย่างนี้มันเป็น มันเป็นรถถังหนักฮาโลวีนที่ครบเครื่องแต่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้รู้สึกว่า peak อะต้องอย่างเงี้ย peak เลยมั้งไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่ารถถังหนักที่แบบว่า ติดปืนร้อยยี่สิบที่มุมกดสิบก็ก็ไม่ไม่ค่อยมีนะเออต้องบอกอย่างงี้ไม่ค่อยมีนะในระดับเจ็ดด้วย ถือว่าแบบ ก็จริงๆว่ามันเป็นมันเป็นจุดเด่นของมันเลยก็ได้นะเพราะว่าไม่มีคันถ้าให้ผมนึกถึงรถถังหนักระดับเจ็ดที่มุมกดสิบปืนร้อยยี่สิบก็ไม่มีนะ จะจะเรียกว่ามันเป็นความแบบเฉพาะเฉพาะเจาะจงของรถเอ้ยต้องบอกเป็นความเด่นจุดเด่นของคันนี้ก็ก็ได้แหละเออแต่บอกว่า ก็ ถือว่าดีอะถือว่าดีและแล้วแล้วผมบอกไว้ก่อนนะว่าว่าที่คุณดูในนี้ทั้งหมดอะผมอะผมว่ายิงแบบเป้าหุบเกือบตลอดเลยเพราะว่า เพราะว่าผมลืมพูดเรื่อง stat ความแม่นยำไปคุณก็คุณเห็นไหมว่าที่ผมอ่านเรื่อง stat เอ่อการกระจายกระสุนกับระยะเวลาเล็งอะมันค่อนข้างนานอยู่อันหนึ่งนะ ห้าจุดห้า อยู่กับการกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ใช้จริงค่อนข้างลำบากอยู่มันคือถ้ายิงแบบว่า ถ้ายิงแบบว่า เป้าไม่หุบสุดอะบอกว่าเป้าไม่แทบแทบจะไม่ครอบตัวรถทั้งหมดอะถือว่ายิงยากระดับหนึ่งนะเออบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสักอันแล้วกันอันที่จะให้ดูแบบ ตัดๆหน่อยนะเอออันจะให้ดูหน่อยว่าเกาะมันไม่ได้หนาขนาดนั้นอ่ะ เนี่ยอันนี้คือแบบนี้จะเราจะเล่นเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะเล่นเล่น อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนอันนี้เราจะไม่ดูเต็มๆนะเพราะว่าเออจริงไฮไลท์ตานี่ไม่มีอะไรเลย จะให้ดูว่า เอ่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนอ่ะคุณดูนะคุณดูนะ อ่ะเห็นไหมเนี่ย คือเนี่ยคือถ้ามันหุบไม่สุดเนี่ยแล้วบอกมีมีอะไรนะ คือบอกว่ามีมีมีพงมีพื้นบังนิดหน่อยก็อาจจะยิงโดนพื้นแล้วอะไรเงี้ยหรือแบบคือความแม่นมันแบบ ถือว่าไม่แม่นนะต้องบอกงี้ถือว่าไม่แม่นเลยเออใช้ยากอยู่ประมาณนึงเลยคือถ้าจะยิงก็ต้องใจเย็นหน่อยเออแบบว่า ปกติปืนพวกนี้มันก็ต้องใจเย็นประมาณหนึ่งแล้วนะมันมันความแม่นมันจะแบบว่า ไม่สูงมากนะ อ่ะเดี๋ยวช็อตนี้มียิงไอ้ Smasher เนี่ยเนี่ยช็อตนี้ก็เด้งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรากอไปหน่อย อ่ะจังจังหวะนี้ไม่ผมยิงได้นะเนี่ยแล้วก็โดนยิงเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นแบบ ถ้ามันไม่ใช่พื้นที่ที่มีเนินแบบว่าให้แบบพอปิดตัวถังได้บ้างอ่ะ ศัตรูก็บอกว่าไม่ยิงยากเราขนาดนั้นนะแล้วบอกว่าโดนยิงทีก็จะตายอ่ะเจอ Smasher นี่คือไส้แตกอ่ะบอกโคตรโหดอ่ะอันนี้ อ่ะอันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะดักยิงเฉยๆนะเออให้อันนี้ไม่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 ได้ให้ดูเต็มๆเลยมากเพราะว่าช็อตมันไม่มีอะไรมากนะเนี่ยพอไปถึงอันท้ายๆนี่ อ่ะเนี่ยแค่ last shot นะเออ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะเออที่ไม่ดูอะไรเยอะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะเออต้องบอกไอไอไฮไลท์สองไม่ค่อยมีอะไรนะแต่แบบ ก็โดยโดยสรุปนะก็ถือว่าเป็นรถถังที่ ที่ดีคันหนึ่งแต่ก็อาจจะเขาเรียกนะ เอาเป็นว่าเราถ้าเราพูดถึงรถถังหนักฮาโลวีนระดับเจ็ดเรานึกถึงคันอะไรมากกว่า นี่ไงไอคันนี้เลยมึงอยู่ข้างๆกันเนี่ย เนี่ยคือแบบ เราเราเห็นคันเนี้ย เราเราเราจะกลัวคันไหนมากกว่าแล้วเรากลัวอะไรแค่เรากลัว Annihilator อ่ะแค่นี้ต่างกันแล้วเห็นไหม แต่ผมอันนี้อันนี้ผมจะพูดนิดนึงนะพูดนิดนึงเกี่ยวกับ Annihilator นะผมรีวิวแล้วนะแต่ว่า ผมก็ต้องพูดเหมือนกันนะว่า Annihilator จริงๆอ่ะมัน มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะอาจจะสำหรับผมมันแอบ overrate นิดๆนะคือแบบว่ามัน มันเท่าที่ผมจับจริงอ่ะมันมีสถานการณ์ที่เล่นยากอยู่ประมาณหนึ่งและความสถานการณ์ที่มันเล่นง่ายอ่ะสำหรับผมอ่ะรถคันนี้จะมีสภาพประสิทธิภาพสุดในการเล่นระยะใกล้กับระยะกลางเท่านั้นนะเพราะว่าปืนกระสุนสามนัดอ่ะถ้าพูดกันจริงๆนะมันยิงสนุกมันยิงแรง แต่มันโดนยิงยากมาก แล้วผมบอกถ้ามันยิงระยะที่แบบเอาจริงแค่แค่ร้อยห้าสิบเมตรก็ก็ก็ไม่ค่อยโดนสามนัดแล้วอ่ะมันโดนได้แค่สองนัดด้วยซ้ำอ่ะถ้าไม่ได้ยิงรถกระดาษนะ เพราะว่าแบบความแม่นถือว่าแขว่งระดับหนึ่งต้องบอกงี้ความแม่นมันแขว่งระดับหนึ่งแต่ว่าไอ้นี่มันเก่งจริงโดยโอเวอร์ออมันเก่งจริงนะเออแบบถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่บอกว่ามันมันถูกต้องอ่ะไอ้นี่มันเก่งจริงแต่สำหรับผมคันนี้มันเหมือนกลางมาซะหมดอ่ะต้องบอกงี้คันนี้มันมันดูกลางๆมาซะหมดอ่ะถ้าจะถามว่ามันเก่งไหมเก่งสถานการณ์ไหน ผมใช้ว่ามันมันเก่งสถานการณ์เล่นเนินอย่างเดียวอ่ะเออบอกว่า มีเนี่ยถ้าถ้าถ้าไปถ้ามีเนินให้เล่นหนูสูงๆหน่อยแล้วก็ยิงยิงยิงต่อยิงต่อมาเรื่อยๆแบบผมไม่ต้องไม่ต้องโผล่เยอะก็ถือว่าเก่งนะ แต่มันเก่งขนาดนั้นไหมผมก็ว่ามันก็ ก็ไม่ขนาดนั้นนะเออต้องอย่างนี้มันแบบมันดูมันเด่นแค่สถานการณ์นั่นแหละถ้าในสถานการณ์อื่นก็เฉยๆอ่ะคือเกราะก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะแต่ก็ ก็ถือว่า ถ้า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 คุณได้มาแบบฟรีๆนะสุ่มได้จากการใกล้กาชามาหรือยังไงก็ถือเป็นรถที่แบบว่า ได้มาก็ได้มาก็ดี จะขายก็ได้เอออย่างนี้ดีกว่าเออต้องอย่างนี้ มันต่างคันนี้สำหรับผมนะคันนี้ผมว่า คือไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบผมว่าก็ควรเก็บไว้นะเออเพราะว่ามันยังแบบมันเป็นอะไรที่พิเศษอะ mechanic ยิงสามนัดอะมัน มันก็มีความ unique มากกว่าคันนี้เออต้องบอกอย่างนี้คันนี้มันดูเหมือนแบบ ต้องบอกว่า stat บอกว่าไอ้รถถังหนัก ระดับสิบเอ้ยรถ ถังหนักวงกตสิบ ที่ที่มีปืนแรงประมาณเนี้ยในระดับเจ็ดมันอาจจะไม่มีก็จริงนะแต่ผมรู้สึก มีป่ะ อี สิบ ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันมันไม่ได้มันมันมันอาจจะไม่มีก็จริงนะแต่แต่มันก็รู้สึกว่าไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นแค่แค่อาจจะบอกแค่เพราะคันอื่นยังไม่มีอะไรอย่างงี้เปล่าวะไม่รู้ไงมันไม่เด่นมากเท่าคันนี้เออที่เราคงจะไม่ได้เจอปืนสามนัดกันได้กันได้อีกบ่อยๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็คันนี้ป้อมหนาอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ ก็ถือว่าเป็นคันที่โอเคเลยเออโอเคเลย คือบอกอาจจะไม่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  meta เพราะมีความเล่นยากอยู่แต่มันก็มีความเล่นง่ายต้องบอกงี้มันดูแย้งๆกันเนาะเพราะว่ามันองค์องค์ประกอบของถังหนักที่แบบทำให้เล่นง่ายมันก็มีครบนะแต่แต่แต่ก็มีความเล่นยากอยู่เพราะมันก็เหมือนครึ่งกลางๆอ่ะเออมันเกาะมันก็มีให้แบบครึ่งกลางๆปืนปืนก็อาจจะมีแบบปืนก็แรงดีแต่ว่าอาจจะโหลดนานแล้วก็ ความแม่นยำแบบครึ่งกลางๆเออตรงนี้มันก็เลยอาจจะพอโดยรวมแล้วก็ ก็ก็ไม่ขนาดนั้นเออต้องบอกไม่ได้เด่นขนาดนั้นแล้วกลไกมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นด้วยเออต้องบอกงี้มันดีแต่มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้น ที่ผมหมายเออจริงๆมันคือพิเศษแหละเพราะว่าคันอื่นไม่มีแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะมันไม่ได้ต้องบอกว่ามันไม่ได้ใช้ได้แบบ ใช้ได้เยอะขนาดนั้นแล้วกันนะเออเพราะว่ามันต้องโดนยิงไงให้เข้าก่อนไง อ่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็คิดยังไงเกี่ยวกับเจ้ารถ Lycan คันนี้ก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะผมนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแต่จะตอบหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะครับผมนะก็ วันนี้ก็น่าจะลาไปเพียงเท่านี้ผมนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจให้ผมกันด้วยนะครับคลิปนี้ยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมว่าผมจะรีวิวคันไหนกันต่อนะครับผมนะสำหรับนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมนะ